สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับเมื่อนี้วันที่สิบสอง ตุลาคมหกสิบแปดครับ เอา ก่อนอื่นเก่ามาเชียร์กับจิมาแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับโทรหาพ่อภูทอกประมาณสองมือแล้วครับผม พ่อบ่รับสายได้ครับพี่น้องเนาะครับพ่อบ่รับสายครับหลังจากที่ พ่อให้มาตั้งแต่ต่องวดครับผมครั้งเดียวครับพี่น้องเนาะหลังเลขออกครับผม ต่องวดหลังเลขออก วันนี้กลางงวดก็มาเชียร์กะ เลยโทรหาพ่อเพื่อเพิ่นมีตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงกลางงวด พ่อเพิ่นบ่รับสายได้ครับพี่น้องครับ ประมาณสองมือแล้วครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็โทรประมาณ สามสี่ สายแล้วครับ คือว่าตอนนี้ก็เป็นห่วงพ่อนำครับเป็นห่วงพ่อนำเพราะว่า อ่าเพิ่นจะไปไสมาไสเพิ่นต้องบอกครับพี่น้องเนาะเพิ่นเคยบอกกับเก่ามาเชียร์อยู่ครับเพิ่นสิบ่หายไปซื่อๆครับเพิ่นเคยบอกตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ครับผมครับมา มือสองมือนี่ก็ เป็นห่วงเพิ่นอยู่ดีครับผมครับ เอาจังใด ถ้าพอได้ยินก็ โทรมาหาเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมแต่ว่า ก็โทรไปหลายรอบแล้วครับผมครับ สำหรับ เพิ่นมีน้องแล้วครับผมเพิ่นมีเพิ่นมีน้องชายหรือว่ามีหลานอยู่ครับถ้าได้เบิ่งคลิปนี้จังใดก็ โทรมาหาเก่ามาเชียร์นะครับผมแจ้งข่าวพอเนี่ยครับ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผมเบอร์นี้เด้อครับผมครับเพราะว่าเก่ามาเชียร์ก็ โทรหลายรอบแล้วครับพี่น้องเนาะติดอยู่แต่ว่าบ่มีคนรับครับผมติดอยู่บ่มีคนรับครับ ซึ่งก็ ผิดปกติครับผมพ่อก็เคยบอกอยู่ว่า ถ้าเพิ่นจะบ่ให้เลขเพิ่นก็สิบอกดีๆครับพี่น้องเนาะเพิ่นเคยบอกเก่ามาเชียร์อยู่ ว่าพ่อสิเศร้าให้แล้ว นี่เก่ามาเชียร์ก็บ่สบายใจครับผมครับ เพราะว่า อ่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็ให้มาอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่องวดที่พ่อ ได้สัมผัสกับเก่ามาเชียร์ครับผมครับต่องวด ให้พี่น้องที่ฟังเสียงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเพิ่นจะมาวันหวยออกครับผมแต่ว่าตอนนี้เก่ามาเชียร์ก็ เป็นห่วงครับ ถ้า อ่าได้เบอร์โทรนี่เด้อครับผม พ่อโทรมาพอดีครับผม เดี๋ยวก็มาเชียร์จะรับสายครับพี่น้องเนาะ
ฮัลโหลครับ
พ่อ
ครับเอามาเบอร์ใด
เป็นยังเป็นเป็นยังไงคือพ่อรับสายกับมาเชียร์เนี่ย
บ่ได้ถือโทรศัพท์เอาไปมั่วมาเนี่ย
โอ้
โทรศัพท์บ่เอาไปเลยนะเปิดเบิ่งไลน์สายอยู่
ครับ
ก็เลยเบอร์ผู้ใดเบอร์ผู้ใดซั่นนะ
บ่แม่นดิพ่อ
นั่นสงสัยจะได้ จังว่าสิกดไลน์ไปละเบอร์นั้นเบอร์ไปแท้ซั่นนะ
เพราะว่า ก็มาเชียร์โทษตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่า
สองมือแล้ว
เห็นอยู่ เห็นเป็นเบอร์เห็นเบอร์ขึ้นตรงบ้านอยู่ละเลยมากดเบิ่งไลน์เบิ่ง
เป็นห่วงสิดิพ่อไปจังใดสิดิ
ครับ เพราะ
ครับ เอาพอดีพอ
บ่ได้อยู่มาไปเรื่อยๆพุ่นน่ะ
พอดีพอโทรมาพอดีเลยครับผมนี่เซอร์ไพรส์เลย
พุ่นน่ะอยู่พุ่นน่ะอยู่อั่น นครพนมแน่แล้วก็ยับมาแน่จังซี่นะ
อืม
โทรศัพท์บ่ถือเด้แม่ก็ยังบอกอยู่
นึกว่า ว่าพอถิ่มแล้ว
ไปแต่บ่ติด
เพราะว่าพอถ้าพอถิ่มก็ไม่ใช่พอสิบอกนะ
เออเนี่ยไปกันเนี่ยไปกันบ่ติดโทรศัพท์
ว่า พอสิ พอสิบ่รับอัน
เออ
พอสิบ่ไปให้ซื้อนะพอสิบ่ไปเรื่อยๆเพราะว่าพอสิ
หวานละ
บอกอยู่
มีตุลาไปเออไปก็ไปม่วนไปยังไปเรื่องเดียวนี่ละ
เป็นห่วงนี่พอ เป็นห่วงอยู่เด้
เออไปเรื่องเดียวนี่ไอ้ เอฟ ซี ได้
อืม
ก็ว่าอยู่ซื่อนี่ก็พยายามดิ้นรน
ครับ
ให้มันได้นำ
เพราะว่ามันก็กลางงวดแล้วก็เลยโทรมาหาพอ
แต่ เออ ไปคิดว่าสิเอาไปเอาไปงวด ชุดเดียวเมืองชุดเดียวสิหรอกเล่นแล้วนะ
อืม ครับครับ
ไปนอนหันแน่นอนนี่แน่เป็นสินะ
นี่กำลังตั้งกล้องแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี ที่พอว่า
ว่า
ปาดพอหายไปใส่ตั้งสองมือ โทรใดก็บ่รับสายครับ
พอมาเช็คเบิ่งโทรศัพท์หลักสิละจังสิไล่โทรขึ้นนะนะมันของไผแน่สินะ
ครับ ครับผม เอา
เออ
ตตอนนี้ไปอยู่ไสทอตอนนี้
มาก็งอก มาก็งอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้มาก็มาหอดวง สามสิบกว่านาทีนะ
ไปจังไดอันผู้ใดพาไปพอ
ไปผู้เดียว
บอนขี่รถจังไดไป
คิดว่าใช่
อ๋อ แต่ว่านอนนี่ยังมานอนหม้องเก่าบ่ตอนนี้
บัว บ่ได้โง่ขึ้นมา
เอ้า เป็นหยังพอ
ตั้งไกลก็บ่โง่ขึ้นมาจังซี่นะ
บ่หมายถึงว่าถ้า ถ้าจะกลับมาไหมยังมาอยู่หม้องเก่าบ่
โอ้ เดี๋ยวมาหมู่เก่านั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังหมู่เก่านี่ล่ะ
ครับครับ
ว่าสิเอา มื้อวันที่สิบหกทีเดียวสเราก็ได้ฟ้าวแล่นหาให้มัน
อืมก็
ให้เพิ่นให้เอฟซีได้
เป็นห่วงอยู่ก็ว่าเอ้าเป็นจังไดน้อ
เออ
ประมาณวันที่
ก็ห่วงแต่เจ้าคือกันเด้ถ้ามาเสียเพิ่นบ่ห่วงเด้
ครับ
อยากให้เพิ่นได้
ครับผม
แต่เฮาก็พยายามเต็มที่มันบ่ได้เห็นไรเนาะ
แม่นพ่อพยายามเต็มที่เอา แต่ว่าก็ เลขอันต่องวดก็บ่ถิ่มเนาะพ่อเนาะ
เออบ่ทิ่ม
เห็นฝันเห็นครูบาเพิ่นว่านแหนะครับ
เออบ่ทิ่มบ่ทิ่มยันแต่เป็นตัวเก่าอันเฮาเฮาห่วง
ครับ
แปดเจ็ด ยันห่วงยันแต่เป็นตัวนี้
อ๋อย่านเป็นตัวเก่า
อืม
แปดเจ็ด
แต่ว่าวันที่สิบหกมันจังสิสรุปได้เนาะ
ครับผม
ที่เสาร์วันที่สิบหก
ก็คือว่ากลางงวดบ่มีเนาะพ่อเนาะ
เออบ่มี
กลางงวดบ่มีสิเป็นวันที่เสาร์วันที่สิบหกเลยครับผม
เออเอาเอามือเอาทีเดียวแล้วเนาะ
ครับ ของสันนะพ่อ
บ่ได้อยู่ซื่อเด้ก็มาเสียแล่นหา
ครับ
แล่นนอนหันแน่นอนนี่แน่อยากให้ เอฟ ซี เฮาได้อย่างละ
สาธุพ่อให้ได้เด้อพ่อผมงวดนี้
เออ
ครับ
ก็จังว่าพยายามเต็มที่บ่ได้ก็จำเป็นเนาะ
แม่นแม่นครับพ่อ
เห็นได เอาความหวังดีของเฮาอยากให้เพิ่นได้
ครับ
แต่เพิ่นสิคิดจังไดก็บ่ฮู้นำหม้องหั้น
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกพ่อครับผม พ่อก็ บ่ได้ อันหลายโตอีหยังเพราะว่าพ่อก็เว้าตามความฝันที่ได้มาครับผม
เออเอาตามความฝันนั่นละ
แม่น ครับเพิ่นก็ ลงทุนไปนำแนงสิแหละครับผมเพิ่นก็เคยได้นำอยู่ครับ
อืม เออเออ จังหวัดไล่ไล่เซกเบิ่งเบอร์โทรซั่นดอก
ครับผม
มันเลยเป็นสายแรกว่านั้น
เอา พอโทรมาก็ดีใจแล้วครับผม
เออ
ยิ่งเป็นห่วงอยู่ว่าไปจังไดน้อครับ
ปลอดภัยบ่บ่เป็นหยังดอกอยู่ดีสบาย
ครับ ครับพ่อ เอา ก็มาเชียร์กะ สิรบกวนพ่อส่ำนี้ได้อครับพ่อจังได วันเสาร์วันที่สิบหกนะพ่อเนาะสรุปอีกทีหนึ่ง
ครับ เออเจ้าวันที่สิบหก
ครับ โอเคพ่อ ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ กำลังจะแจ้งข่าวพี่น้องที่ครับผมพอดีก็มาเชียร์ พอโทรมาครับผมครับพอโทรมาแล้วครับพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าวันที่สิบหกได้ครับผมวันที่สิบหก วันที่สิบหก ตอนเช้าๆคือเก่าเหรอครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าที่เพิ่นให้ คลิปแรกครับผมเพิ่นให้คลิปแรกก็คือ พี่น้องซี่ลองฟังไปนำกันครับ
เพิ่นไปว่านแหมันได้ปู
ครับ
ข้าวกันมาได้ปู
ครับ
เพิ่นบ่ให้เป็นโตคือเขา
ไปว่านแหได้อีปูมา
เออได้ปู มานี่ ห้าวขึ้นมาว่านี่ ตั้งตือปูตัวบักตัวบักกายห้าวอันง้อมือเนี่ยแดงจึงครึ่ง
ครับ ครับ
ปูน่ะปูจังปูหยังปูทะเลก็บ่แม่นปูบ้านเฮาก็บ่แม่น
ครับ
มันตัวใหญ่ตัวแดง
อืม
กันว่าปูหน้าบ้านเฮากับมันตัวใหญ่เลยเนาะ
ง่ายเกิน ครับผม
ก็เลยก็เลยโอ้เข้าตาแล้วบ้านนี้วะตื่นขึ้นมา ฝันซับนั่นละ
เพิ่นเป็นพระเนี่ยบ่ครับ
เออเป็นเป็นผ้าเนี่ย แต่ว่าบุบ่เดี๋ยวนี้มันบ่เป็นผ้าดอกมันขาด พระนามภาพตั้งแต่ปุละตั้งแต่งวดแรกแรกปุละ
อ๋อ ครับผม
เพิ่นบ่บอกเป็นโตไงเพิ่นให้เป็นปริศนาก็เลยแปลก็เลยตีออกมา
ครับ ครับพ่อ
หกหกแปดตัวเดียว
โอ้ ตามตัวเก่าหกแปด
เออบัดนี้คันสิเรียนสามตัวหกหกแปด
หกหกแปด
เออ อันตัดเรียนหกหกกับหกแปด แต่ว่าให้อยากให้เน้น หกหก
ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวจังใดกะมา ตามกันต่อกับเลขพ่อฝันแม่นภูทอกวันที่สิบหกเด้อครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับบ่ให้พี่น้องที่เสียเปล่าครับผมขอมาแล้วก็เดี๋ยวจองมาเชียร์สิพาไปเบิ่ง เลขชุดนี้เด้อครับผม จากน้องกรครับพี่น้องเนาะน้องกรก็จะเป็นเทิงฝันแม่นนำครับพี่น้อง เทิงเลขคำนวณล่าสุดนี้มีเลขคำนวณ ส่งมาให้งวดว่างหันบ่ได้ลงครับผมเจ็ดแปดครับผมงวดนี้เพิ่นส่งมาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลขน้องกรนะครับผมครับ เทิงมีเลขฝันนะครับเลขคำนวณนำครับไปรับชมรับฟัง นี่งวดว่างหันครับผมน้องกรส่งให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาหกสิบแปด งวดนี้หนูให้เลขสูตรไปก่อนจ้า เลขความฝันรอหลังวันพระ จ้าว่าจะตรงกันไหมครับผมนี่ วันที่ยี่สิบเอ็ดออกวันที่หนึ่งครับผม ให้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยานี่ครับพี่น้องเนาะครับ เป็นเลขสูตร ของ พ่อน้องกรนี่แหละครับผม วิ่งแปดกับเก้าเนี่ยครับผมประกบคู่หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เลขออกเจ็ดแปดครับผมเก้าเจ็ดแปด เอางวดนี้มาแล้วครับผมน้องกรครับ นี่ได้ครับพี่น้อง เลขน้องกรครับ ตัวมามันจะเป็นเลขฝันครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ลงกับ งวดก้อนนั่นก็คือฝันว่าโทรศัพท์พังครับผมโทรศัพท์หายเลขออกหกสี่ล่าสุดเพิ่นเพิ่นหลุดครับผมฝันบ่มาแต่ว่าเลขคำนวณบ่ได้ลงครับผมนี่ที่เพิ่นส่งมาให้ นี่ครับผม งวดนี้ส่งมาแล้วครับพี่น้องเนาะ เลขน้องกรวิ่งบนล่างห้ากับหก สองตัวบนล่างห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดได้ครับผม ชนกับเลขพ่อภูทอกที่ให้ต่องวดด้วยครับพี่น้องเนาะหกแปดครับผม แล้วก็แถมเลขฝันด้วยครับผมสอง หกสามครับพี่น้องเนาะอันนี้เลขน้องกรครับผม นี่คืองวดว่างหันที่น้องส่งมาให้ ส่งมาก่อนเลขออกได้ครับผมนี่มี อ่า ไล่ขึ้นวันที่อยู่ครับพี่น้องเนาะนี่ สีคูครับผมงวดนี้ก็ได้สีคูคือกันเอาพิจารณาเบิ้งครับผม ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็เซอร์ไพรส์ครับพี่น้องเนาะตอนแรกว่าจิแจ้งข่าวพ่อภูทอกแล้วก็มาปล่อยตัวเลขน้องกรนำพอดีพอเป็นโทรมาได้อครับผมครับเก่ามาเชียร์อ่ะก็ ดีใจแหละครับผมพอโทรมาเพราะว่าก็เป็นห่วงเพิ่น เพิ่นบ่รับสายครับพี่น้องเนาะโทรติดแต่ว่าบ่รับสายพี่น้องที่คงจะเห็นแล้วว่า เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ไว้นำครับในตัวนำ พอดีเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังเพิ่นจัง ว่ามีสายโทรเขาเพิ่นจึงโทรขึ้นมาครับผมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ตอนนี้กำลัง หาแนวทางมาให้พี่น้องที่อยู่ครับผมเพิ่นจะไปนอนตามภูมิครับพี่น้องเนาะภูมิดีๆครับมีข่าวว่าภูมิใด ที่เพิ่น ได้ยินมากที่เพิ่นก็จะไปนอนไปเสี่ยงครับผมเพื่อจะได้ตัวเลขมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมเป็นกำลังใจให้พ่อภูทอกได้ครับพี่น้องเนาะ เจอกันวันที่สิบหกครับผมตอนเช้าๆพอจะมาสรุปตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็มีเทิงเลขของน้องกรล่ะครับผมกับย้ำตัวเลขของพ่อภูทอก แจ้งข่าวพ่อภูทอกนำ ถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมสิบหกตุลาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ